Yeah, let's go.
รักษาระยะห่าง
มันก็มีทุกแบรนด์แหละโถแหมคุณอวยไงคุณอวย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมิก้าคาริซิ่งอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเอมิก้าจะพาทุกท่านนะคะ มาทดสอบนะคะสมรรถนะของเจ้า Outlander PHEV คันนี้นะคะ โดยที่เรามีเวลาอยู่กับรถคันนี้ 1 วันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีการ test อะไรบ้าง แล้วก็ขับไปถึงไหนจะสนุกมันฮาแค่ไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้พี่โจ๊กวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่คะพี่
80
ตั้งคูณเท่าไหร่120
ประมาณ80ครับแต่ตั้งไว้ที่120
อืม ตั้งไว้ที่120ใช่ไหมคะอัตราเร่งเป็นไงบ้างพี่
แต่คันหน้ามันวิ่งอยู่ ตอนนี้นะฮะมันก็เนี่ยเบรก
ครับ
มันจะเบรกของมันเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยจริงปะ
ใช่ชะลอของมันเอง
เบรกคันหลังก็เบรกเลยดิ
โอ้ย เกือบแล้ว
เรียก adaptive cruise control
อืม อ๋อ นี่เบรกเองเหรอ เมื่อกี้เบรกเองเหรอ
มันชะลอเอง
มันเบรกเองเพราะว่าคันหน้ามันเบรกไง
คันหน้า มันเบรกแล้วมันปัดเอาฮะ
มันเบรกกระทันหันไง
อ๋อ
เบรกเองเหรอพี่
เฮ้ยจริงเหรอพี่เมื่อกี้เบรกเองจริงเหรอ
เองสิครับ
ก็เมื่อกี้มันเบรกเองก็เมื่อกี้ตั้งไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ มันชะลอเองครับ Adaptive Cruise Control คือการทำงานของมันแป๊บนึงอ่ะ
มัน จะมีรักษาระยะห่างอยู่แล้วไง ถ้าคันมันจะแปรผันตามคันหน้าเลย
พอคันหน้ามันเบรก
อืม
เยอะมันของเราเลยเบรกลึกไงเพื่อจะให้รักษาระยะห่างไว้ไง
อ่ะจริงปะ
อืมเขาเบรกเร็วก็เราก็ต้องแบบพัน
อ๋อ
ไอ้พวกเนี้ยคือไม่ต้องกลัวหรอกใครจะเราจะไปชนใครอ่ะมีแต่ใครจะมาชนเรา
มีแต่คนจะมาชนเรา
โอ้แต่เมื่อกี้เกือบชนท้ายแล้วใช่ไหมพี่
มันไม่ชน
ไม่ชนใช่ไหม
เราอ่ะไม่ชนแต่ผมมองกระจกหลังคันหลังตามมาเขาจะต้องเบรกไง
เบรกหัวทิ่มเลยนะ
ผมเลยต้องเร่งตาม
ข้างหลังน่าจะมีกลวยมีอะไรอยู่เนาะพี่เนาะ
กลัวด้วย
อย่างเงี้ยเอออ๋อเหรอ เราก็น่าจะโดนอ่ะเนาะกลวยอยู่ข้างหลังวะพี่ เขาก็กลวยๆเราอ่ะ
ตั้งเข้าไปใกล้หน่อย
เรายังรอแล้ว PHEV
นี่ใกล้สุดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
4-5 คันขับเป็นแถวเนี่ย
อันนี้คือใก ล้สุดแล้ว
ถ่ายข้างหลังนะถ่ายข้างหลัง
อืม อ่อนดอยมาก นี่ค่ะวันนี้ อัดไปในตัวใช่ไหมคะพี่ อันนี้คืออะไรอันนี้คือระบบอะไร
อันนี้คือใช้โหมด normal ครับ normal mode
normal mode คืน
ก็คือตอนนี้มันใช้แบตจากในรถเนี่ย
อ่า
ส่งมากำลังที่ล้อรถเรา
จากแบตเตอรี่เหรอ
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นใช้เป็นไฟฟ้า
มันได้ทั้งมันเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นทั้งน้ำมันคือได้ทั้งสองระบบเลย
อ๋อ
แต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆหลักๆก็คือเพื่อจะปั่นกระแส
อืม อืมหือ
ให้มาชาร์จกับในแบต
อ่ะ โอเค เอ็มเข้าใจแล้ว แต่ว่าเอ็มงง เอ๊ะทำไมมันเป็นสีฟ้ากับสีแดงตัวเนี้ยพี่
ถ้าสีฟ้าเนี่ยคืออันนี้คือแบตเรา
อ่า
นะตอนนี้แบต
อ่าฮะ
อันนี้คือถอยคันเร่ง
มันถ่ายกำลังมาที่ ล้อ ทั้งสี่ล้อ
ถ้าเป็นสีฟ้าคือมันถอนคันเร่งแล้วมันจะตีกลับมาชาร์จในเข้าแบตเตอรี่
อะไรเป็นสีแดงอ่ะ
ถ้าเป็นสีแดงคือถ่ายกำลังออก สีฟ้าคือถ่ายกำลังเข้าเห็นไหม เห็นไหมมันหมุนเข้า
Okay.
ถ้าเราถอนคันเร่งปุ๊บมันปรับความหน่วงปุ๊บมันจะดึงเขาเรียกว่าชาร์จไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ใหม่
อืม
มั มันจะ ชาร์จเองโดย auto
วิ่งไปชาร์จ
อืม
เขาเรียกขับไปชาร์จไป
ไปใน
ไปหาอุลตร้าแมนกันดีกว่าปะนะ
อืมวิ่งไปชาร์จไป
อุลตร้าแมน
แล้ว
เอ๊ยกมือหน่อยดิยกมือหน่อยผม
เปิดกระจก
โอเคต่อ อันนี้เรากำลังเดินทางเข้าเพชรบุรีกันนะคะ
เพชรบุรีที่ไหนอยุธยาจะชัดบ้าไม่ใช่
เอาเหรออยุธยาเหรอเอาเรามาผิดที่
อยุธยาแยกเข้าอยุธยา
อ๋อ
จะไปเพชรบุรีไม่ใช่ลงใต้
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ
เพชรบุรีที่ลงใต้
เอาเหรออันนี้เราขึ้นที่ไหนพี่
อันนี้เราไป
เราจะไป
เรามา
ทางขึ้นเหนือ
อยุธยา
อยุธยาเหรออ๋อ
อยุธยา
นครสวรรค์ครับ
อ๋อโอเค
อยุธยานครสวรรค์สิงห์บุรี
คนละที่เลยเนี่ยมาด้วยกันใช่ไหมเรา
ก็ใครจะไปใต้
แต่เราจะไป สุดท้ายที่พะเยา
เรามาด้วยกัน
นี่ไงไปภูทับเบิกเลยขับไปนู่นเลยยาวเลย
เมารถเมารถคนบางคนก็เมารถ
อืม
สวัสดีครับ
จริงๆรถเราไม่สมควรเมาอะเนี่ย
มันเด็กบ้านนอกก็อย่างเงี้ย
อ๋อ อืม นิ่มดีไหมเงียบไหม ห้องโดยสารเงียบนะ
ช่วงล่าง ครับช่วงล่างตัวนี้ใช้ของ Evo X นะ
อีโวเลยเหรอ
ใช่ครับ
Evolution นะ
ใช่ครับ
ใช่
จริงปะ
จริงครับ
จริง
อ๋อเหรอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เออใช้ของ Evo
ข้อดีของช่วงล่าง Evo คือจะดูดซับแรงกระแทกได้ดี
อืม
แล้วเข้าโค้ง ได้เขาเรียกว่า แคบที่สุดอ่ะ
อืม แล้วในความรู้สึกตอนแรกที่มอง PHEV เป็นไงบ้างพี่ไอ
เนี่ย
Outlander เนี่ย
ณตอนเนี้ยผมถอนคันเร่งอยู่
มันชาร์จ มันชาร์จ
มันชาร์จกลับจากล้อเนี่ยถ่ายกำลังชาร์จกลับ
คือในกรณีที่พี่ถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ย
ไปแบต
มันจะชาร์จกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมเหยียบคันเร่งจากแบตก็จะมาส่งมาที่กำลังของล้อ
อืม
เอาเขาเลี้ยวแล้วเลี้ยวไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเลี้ยวยาวด้วย
โอ้อะไรวะเนี่ย อันตรายนะเนี่ย
ฮัลโหลมิซู
ไม่ใช่ฮัลโหล
ฮัลโหล
เชื่อไปจอดปั๊มเล่นกันเท่าไหร่
ไม่เล่นเดี๋ยวเสียตังค์ ไปเลย
ตั้งเลนใหม่ครับเลนไม่สวยว่ะ
เอาลุงตู่ส่งมาสิ
ส่งไปหมดแล้วมึงไปเปิดดูบ้างปะเนี่ย
ไหนรูปเดียว
ใครไม่คาดเข็มขัดอ๋อทั้งคู่
รูปเดียว
มีหมดแล้ว
ระบบความ
กลุ่มไหน
ปลอดทางออกมาจาก
หัวเว่ย
เมื่อกี้เราเข้าปั๊มอะไรอะพี่
เออเนาะ
อันนี้มันเป็นจุดพักรถของ
โอ้ยมันถ่ายฟ้าสวย
สตาร์บัคแมคโดนัลล์ครับ
อ๋อ อันนี้เราจะไปมุ่งหน้าต่อ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอยุธยา
แล้วเราจะไปไหน
แบตเตอรี่เราก็ชาร์จไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหม
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
อันนี้มัน
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
อันนี้ก็คือจะใช้ กำลังของเครื่องยนต์เนี่ย ส่งมาที่แบต เพื่อมาชาร์จด้วย แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย ตัวขับเคลื่อนด้วย
save แบตเตอรี่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ อันนี้คือหลักๆ คือใช้โหมด ตัวเครื่อง มาจ่ายกำลังใส่เข้าที่แบตเลยขณะวิ่ง แล้วก็แบตเนี่ยก็จะมาจ่ายกำลังมาลงที่ กำลังของล้อ นะครับ กับโหมดที่ 3 อันนี้คือโหมดชาร์จ
อือหือ
มันก็จะเอากำลังของเครื่องยนต์เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวตลอดเวลา
อันนี้พี่วิ่งความเร็วที่ 80
80
อืม
รถคันนั้นไปไหน
เสียงลมเข้ารถไหม ในความรู้สึก
ไม่นะครับ
ห้องโดยสารเราเงียบนะ
พอประมาณไม่มาก
ไม่มากเนอะ
ไม่ที่สุดนะ เสียงมันก็ยังมีบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะ
แต่มันไม่เยอะ
อืม
มันเป็น
อันนี้คือ
เสียงล้อวิ่งเอาแบตเตอรี่ชาร์จอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือในความเร็วที่100 110
ใช่ครับ
ก็ยังโอเคอยู่เนาะ ก็ยังเงียบอยู่เนาะ
เจมส์ ไอเจมส์ไลน์กลับมาบอกจ้า เฮ้ยกูกด
Outlander PHEV กันนะคะ
โดดเนินได้ไหมโดดเข้าสะพาน
ฮะ อันนี้อัตราเร่งความเร็วที่ โอ้120แล้วนะ สบายสบายใช่ไหมคะพี่
การทำงานของมันก็คือจะเห็นไหม
อ่ะถ้า120
ปั่นลงล้อบวกกับชาร์จเข้าแบตเตอรี่
อืม
ตัวนี้ใช้โหมดอะไร
ตอนนี้ใช้โหมดชาร์จ
ใช้โหมดชาร์จใช่ไหม
ใช้โหมดชาร์จ ชาร์จก็คือเอากำลังงานของเครื่องยนต์เนี่ย
อืม
ปั่นมาลงล้อด้วย แล้วก็ชาร์จเข้าที่แบตด้วย
อืม
เนี่ยครับตาม
อืม นี่มาแก๊งเดียวกันกับเราแล้วเนี่ย
ใช่
แข่งกันเปล่า
กำลังงานก็คือตัวเครื่องยนต์กระจายไปอยู่สองที่
อืม
ปั่นทั้งลงล้อด้วย
อืม
แล้วก็เอาตัวกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมาชาร์จแบตด้วย
อือฮึ ก็โอเคนะ แต่ทำไมตอนที่เราไป test drive อะมันมีความรู้สึกว่าตอนที่ ที่เขาขับให้เรานั่ง ไม่ มันมีความรู้สึก มันจะมีเวลาอัตราเร่งที่เขาเหยียบแรงๆ
ยังไงก็ปรับ
แต่พอเรา
sport mode เอาไหม
มันโหมดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับโหมดอันนั้นนะ แต่อันนี้มัน
ไหนกด sport mode ไป
กดธรรมดา
อ่า
อันนี้คือ kick down เร่ง โดยใช้กำลังของแบตนะ
โอ้ โห140เลยเหรอ เฮ้ยพอแล้วพี่
ตัวนี้กำลังเครื่องยนต์มันจะมาไวก็คือใช้กำลังเต็ม
โอ้
ซ้ายสุดไม่ว่างหน่อย
โอ้โห โอ้ย อ๋อนี่คือ kick down
อันนี้คือ kick down
140ภายในไม่กี่วินาที
แป๊บเดียวครับคือการตอบสนองค่อนข้างไวครับไวมาก
ไวมาก นี่คือข้อดีของรถไฟฟ้าเหรอคะพี่
คือเงียบ
โอ้
เราจะแทบไม่ได้ยินกำลังของเครื่องยนต์
ใส่แล้ว
เออนั่นน่ะ
รู้เปล่ารู้เปล่า
อืม
หรือชาร์จไหม
อ่าโอ้อัตราเร่งสุดยอดมากเลยเนาะ
ให้ดี
อืม อืมแถวนี้รถเยอะเหมือนกันนะคะในเส้นนี้
ไปวนไหนไปวนสุพรรณบุรีล่ะ
ระวังครับพี่
นะพี่ทำอะไร
ทำถนนทำถนน เสียงก็เงียบดีนะสำหรับอัตราเร่งที่120เนาะ
ใน
3-4รถ
เหรออันนี้ในระบบของความปลอดภัยอ่ะพี่
ครับ
คือก็ top ที่สุดเลยใช่ไหม
ก็ถือว่า top สุด ใน
มันมีอะไรบ้างอ่ะพี่
รถ
เกี่ยวกับ
ก็คือตัว cruise control แบบแปรผันตัวสัญญาณเตือนกันชนด้านหน้าตรงพร้อมระบบช่วยชะลอการเบรก
อ่า อ่าฮะ
ตัวเปลี่ยนเลน ตัวสัญญาณเตือนเปลี่ยนเลน
อือหือ
blind spot นะครับ แล้วก็จะมีตัวพวกเซ็นเซอร์รอบคันมาให้อยู่แล้ว
อืม อือหือ
พร้อมกับกล้อง 360 องศา
อือหือ ไอตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะชะลอเหรอพี่
ตัวช่วยชะลอความเร็ว
Adaptive เหรอ
Adaptive Cruise Control
Adaptive Cruise Control
Adaptive
อือฮึ
Adaptive Cruise Control
ใช่ครับ ก็คือตัวเนี่ย
อ๋อ ก็คือที่เวลาเราขับมาอย่างเงี้ย
ที่ตอนนี้เราใช้อยู่
ค่ะมันจะเป็น
มันทับ
ความเร็วชะลอความเร็วแปรผันตามคันหน้า
มันจะผัน ตามกับคันหน้า
อืม อื
นะครับ
ม
อย่างเช่นตอนนี้มันทิ้งระยะห่างไว้ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า อันเนี้ย
อันนี้คือเราตั้งทำงานอยู่ใช่ไหม
ขับข้างหน้าเขาขับช้ากว่าเห็นไหมฮะ มันจะโหลดเองโดยที่เราไม่ได้เบรก
อ๋ออันนี้คือพี่ไม่ได้แตะเบรกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แตะเบรกครับ
แต่ในการทำงานของระบบตรงนี้ก็คือเขาจะทำงานให้เราอัตโนมัติ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะตามกับ คันหน้า ถ้าคันหน้าขับเร็วขึ้น
อ่าฮะ อ่า
มันก็จะไปเร็วตาม
อืมเอาง่ายๆเราไม่ถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาบ้านๆก็จะเป็น ระบบช่วยชะลอ
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วก็เบรกให้ อืม ช่วยชะลอ หรือว่าเขาชะลอให้โดยอัตโนมัติค่ะพี่ตุ้ม
เขาเรียกว่ามันเป็น
อัตโนมัติ
เป็นไงคะลุง
มันจะแปรผันนะครับ
มันจะมีเซ็นเซอร์ไง
มันจะมีตัวเซ็นเซอร์
อืม
เอางี้ให้เราคิดง่ายๆ
ปรับแปรผัน
อ่า
ก็คือเราขี้เกียจเหยียบคันเร่งตอนเนี้ย
ค่ะ
เราตั้งความเร็วไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาปุ๊บถ้ามันวิ่งไปปุ๊บ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ามันไปเจอคันหน้าวิ่ง110ปุ๊บรถจะทำการชะลอให้วิ่ง110เท่ารถคันหน้าแล้วก็จะรักษาระยะห่างเราสามารถตั้งระยะห่างได้ว่าเราจะเอาใกล้หรือไกลแค่ไหน
อ่าฮะ
อืม
ถ้ารถคันหน้าวิ่งเกิน120เราก็จะวิ่งอยู่120 เท่านั้น
อื ม
หรือถ้ามีรถปาดเข้ามาในเลนเราที่วิ่งอยู่ประมาณ80รถจะทำการชะลอเองให้วิ่งแค่80ตามคันหน้า
อืมอย่างเช่น
โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกและคันเร่งเลย
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่โจ๊ก
ใช่ ทดสอบให้ดู
ทดสอบให้ดูคือความเร็วขึ้นไปที่เมื่อกี้160
160ใช่ครับ
อ่า 160พอข้างหน้าเนี่ยเขาขับในความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พอรถเข้ามาใกล้ปุ๊บเนี่ยก็คือจะเหลือที่
ที่120 ตามคันหน้า
120 โดยที่การทำงานแบบแปรผันอ๋อ
มันจะแปรผันตามคันหน้า
พูดดีนะพี่เนาะอันนี้
ของมิซูมีมานานแล้วพี่ตุ้มจำได้เลยเวลาพี่ตุ้มขายเชฟ
อ๋อ
เนี่ยมาถามเขาก็ลูกค้าก็จะถาม Adaptive Cruise Control มีไหม
ค่ะ อืม อ
เราก็ตอนนั้นคือเราก็อึ้งอ่ะ
ืม คืออะไรใช่ไหมพี่
เออไม่รู้จักเพราะฉะนั้นก็เลยจำลูกค้าก็จะแบบอะไรคุณไม่รู้เหรอหรืออะไร
อ๋อ
เขาเรียกระบบรักษาความเร็วแบบ
อย่างเงี้ย
อื
อืม
อ่า
ม
แปรผันอัตโนมัติ
แปรผัน ไม่เชิงอัตโนมัติหรอกคือเขาเรียกว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติตามรักษาระยะห่าง
อืม
แปรผัน
อืม
ก็แปรผันตามคันหน้า
มาด้ามีนานแล้วนะ
เหรอ
อืม
ผมขายมาด้ามา
Adaptive ได้เหรอ
ขายมาด้ามาใช่ไหมพี่นาน
นานแล้วครับมี
ฟ
แล้วใช่ไหม
นานแล้ว
อร์ดมีมานานมาก
จริงๆเนี่ยอันนี้เหมือนแบบเหมือนเรารวมกันแบบหลายแบรนด์มารวมกันเนาะ
ก็ดึงคือมันดีตรงที่ว่ามีการแข่งขันกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
การแข่งขันกันเขาก็จะดึงเอาตัว มีล้ำๆเอามารวมกัน
อืม
มันก็เป็นผลประโยชน์กับผู้บริโภคนะ
ในเขาเรียกว่า ข้อดีของแต่ละแบรนด์เนาะ
เขาก็จะพัฒนากันนะว่าแข่ง
อืม
option กัน เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาลงกัน
อืม อือหือ
มีแต่แบรนด์ยักษ์ๆที่เขาไม่ค่อย
อัตราเร่งดีมากนะแต่จริงๆของมิตซูอ่ะ
พัฒนา option
อืม แต่นี้มีความรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้ที่เรานั่งอยู่อันนี้เราพูดไม่ได้อวยเนาะคือ มันน่าจะเงียบกว่านี้ไหมพี่ห้องโดยสารเราอะ คิดว่ายังไง
ในรถราคาระดับเนี้ย พอว่าให้ จะให้เงียบไปมากกว่านี้
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องเป็นอีก segment หนึ่งแล้วครับ
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเราจะให้เหมือนกับห้องโดยสารเงียบ
อ่า
เครื่องยนต์เงียบกว่านี้มันก็จะต้องเป็นตัวที่แบบ ท็อปหรือว่าราคาสูงกว่านี้โดยที่มี option เยอะกว่านี้ใช่ไหมคะพี่
ถ้าถามว่าราคาเนี่ยพอว่า
อืม
เสียงระดับเนี้ยก็ไม่น่าเกลียด
อืมก็ไม่น่าเกลียด
อื ม
ไม่น่า
แต่มีความรู้สึกว่าเสียงมันจะดังตอนช่วงที่เราเหมือนกับมันชาร์จแบตเข้าไปในแบตเวลาเราวิ่งอ่ะ
อือหือ
แล้วมัน
อือหือ
มอเตอร์อะมันปั่นกระแส
แต่ ไอเสียงที่มันอยู่ในห้องโดยสารเราเนี่ยคือ
หมาย
เสียง
มัน
ถึงเสียง
ที่เข้า
ไม่ใช่
ลม
เสียง
เสียงลม
เสียงอะไร
ลมใช่ไหมเสียงลมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่เยอะนะพี่
รับได้
อืม ก็ถือว่าโอเค
แต่ถ้าให้จะให้มากกว่านี้ก็ดีกว่า
นี่เปล่าเนี่ย ใช่ป่ะทางเข้าวัดนี่ป่ะ
อืม
อืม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 
คันหน้าเหรอเขาก็ที่มันเข้าเลย
เออแล้วก็วิ่งตามหน้าไปก็ไป
นี่เราเป็นคันสุดท้ายปะเนี่ย
นั่นๆแล้วก็ปาดเขา
อืม
เราไม่ใช่คันสุดท้ายดิคันสุดท้ายคันดำของเรา
อ้าวอ้าวอ้าว
สายแฟจริง
อยากรู้ว่าคันข้างหน้าใครขับ พี่
ๆอะไรหรอกรถไฟแดง
เบาครับพี่
ไม่ต้องกลัว
น้องไม่เคยนั่งรถ ขับแรงขนาดนี้นะคะ เต็มที่ก็
เอาจริงนะถ้าเหยียบแบบ
80 100
140ในอัตราการเร่งที่เราต้องการใช้กำลังเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยถ้ารอบมันขึ้นสูงนี่มันจะกินมากเลยนะ
มัน อืม
แต่คันนี้เราไม่ต้องกลัวในเรื่องของ
เราไม่ต้องห่วงไง มันไม่สดน้ำมันเหมือน
อืม
ซดน้ำมันเลย
อืม
ถึงแม้ว่ารอบเครื่องยนต์มันจะขึ้นไปนะ
คือ แต่ถนนเส้นนี้เขากำลังก่อสร้างนะคะพี่เราต้อง
<laughs>
ระมัดระวังนิดนึงนะคะในการ ขับขี่เนาะเพื่อความ
โอ้ยสมรรถนะรถเราดีจัดไป
ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ร่วมเดินทาง อันนี้นะคะ การกระทำนี้เราไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ
อันนี้เรามาเพื่อ
อันนี้เรามาเพื่อทดสอบสมรรถนะเกี่ยวกับตัวรถ
ทดสอบ
Outlander PHEV ของเรานะคะ มิตซูบิชิวันนี้ให้รถเรามา1วันนะในการมาทำ
อืม
คอนเทนต์ตรงนี้ เราก็มาทดสอบแล้วก็มาลองดู
ตามกันเลยนะ
นะคะ
ขับตาม ขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีกขวา
เบาเบาเบา เห็นไหมบอกแล้ว
ซ้ายสุดซ้ายสุดพี่ซ้ายสุดซ้ายสุดตัดหน้ารถตู้
โอ้โห
หน้ารถตู้แล้วไปซ้ายสุดหน้า
อืม
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รถตู้แล้วไปซ้ายสุด
อ่า
มีเนมีเน
แล้วปุ๊บตีขวาเข้า
เข้าเลย
ใจเย็นใจเย็น
เอาจริงๆถ้าขับช้าๆมึงจะถ่ายรูปได้ดีกว่านี้
ใช่
ซ้ายบ้างพี่ไป
อ้าวพี่เอ็มเตรียมวิดีโอ
ไป
ขวาครับขวาขวาพี่เอ็มขวาเลย
นี่คืออัตราเร่ง อืม
นี่ต้องพี่ตุ้ม พี่เอ็มเล่นซัดทางตรงอย่างเดียวเลย
<laughs>
ก็บอกให้สาดขวา
จริงเหรอ
สาดขวานี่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 เห็นไหม โอ้ย
เขา
ไม่ทันสักลูก
เขาก็ตั้งตรงอย่างเดียวเลยนะ
ไม่สวยเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ตั้งตรงป้ายป้ายป้ายป้า
ลุงตู่ผมขับไหม
อืม
เออ
เออลุงตู่ขับรถเมาอ่ะจะอ้วก
ไปไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้รถไฟฟ้านะไม่ใช่รถเมล์
เออ
โอ้ บ้าบอคนละครังขับยังกับรถเมล์
ไปแล้วเด้อ
คุณ
ลุงตู่สายแว้นไง
มอเตอร์ไซค์เด้อมอเตอร์ไซค์เด้อ
ไปเหี่ยว
เดี๋ยวปั๊มน้ำมันก่อน
ปั๊มอยู่ข้างหน้ามี โอ้ยรถทำทางด้วยจ้าชนด้วย โอเค โอเค Google ทำยังไงก็ได้ให้ลุงขับรถไม่ให้เราเมา โอ้ยอ้วกจะแตก
ที่รักมารับหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อันนี้รถไฟฟ้านะ Outlander PHEV นะคะ คุณลุงตู่สามารถขับให้เป็น
หัวเดียวได้
กระบะ
ใช่กระบะตอนเดียวได้เลยล่ะช่วงลงช่วงล่างก็ว่ากันไปรูดเริดกันไปทีเดียวเชียวเออได้มาบอกคนละครั้ง
รถกูเสียหมด
โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนี่ร้านอะไรนะคะพี่ปอ
อืม
คลาสสิกคาราวาน
ออม
ก็จะไปไหนเดินทาง
คลาสสิกคาคาราวาน
<laughs> ร้านออม
ได้ยัง
ร้านออม
นี่
อันนี้แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ อาหารอันนี้ยังมาไม่เยอะ
คลาสสิกคาราวาน
น่ากินมาก
คลาสสิกคาราวาน
แล้ววันนี้เราจะพามากินสเต็ก
สเต็ก
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาสเต็กของที่นี่กัน
แล้วก็ ตำส้ม
จริงๆที่บ้านก็มีกินนะ
ตำส้ม
อันนี้อะไรอะคะอันนี้อะไรอันนี้กุ้งอะไรพี่
อันนี้ยำคะน้ากุ้งสด
อ๋อ
100 กว่าโลขับมากินขับมาเพื่อสิ่งนี้
100 กว่าโล ได้สิ
ขับมาเพื่ออะไร
แล้วเราขับรถอะไรมาพี่
PHEV รถปอ
Outlander
Outlander
อ๋อ
PHEV
ใช่ที่เมื่อกี้ขับแซงปูดปาดปูดปาด
ปื๊ดป๊าดเลยครับปื๊ดป๊าดเลย
ใช่ สั่งได้ดังใจ โอเค
สั่งครับสั่งมา
เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ คาราวานคาคาเฟ่แล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะที่นี่ เมื่อกี้เราไปกินสเต็กมาแล้ว อิ่มอร่อยมากๆ และก็ นี่เลย เรามากับ รถไฟฟ้า ที่เป็น ปลั๊กอินไฮบริดคันนี้นะคะ Mitsubishi Outlander PHEV ทุกคน
ร้อน
พร้อม โหนี่รถเราสุดยอดเลย แอร์เย็นมาก ขึ้นมาก็นั่งสบายชิวๆ ตอนนี้เราก็ กินอิ่ม
ร้อน
แล้วเรา
ได้
นอน
ก็จะนอนหลับแล้ว
เวลา
เราจะกลับกันแล้ว บ๊ายบาย อะไรนะคะ คาเฟ่อเมซอนไอ้อะไรนะ
คาราวาน
คาราวานค่ะ
เออคาราวาน
I'm going, going, going crazy.
ไม่เคยเหมือนกันทุกรอบ
I'm going, going, going crazy.
นะ กิน
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
ได้บอกต้องกินเบียร์กินเหล้า
I'm going, going, going crazy. Yeah.
แต่ตอนนี้มันเหมาะสำหรับเหมือนคน มาเที่ยวกลับบ้านอ่ะแล้วก็แวะ
อืม
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่
กินข้าว
แวะกินข้าว
รับชมคลิปกันจนจบนะคะ และก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า EP หน้านะคะอิมิก้าจะพาทุกท่านนะคะไปทดสอบหรือว่าไปดูรถรุ่นไหนกันนะคะยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.